สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารแวดวงวงการฟุตบอลไทยนะฮะ กับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับ นักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ EP นี้ก็ไปเกาะติดกันที่ความเคลื่อนไหวนะฮะของทัพนักเตะชบาแก้วครับ ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ที่มีโปรแกรมนะครับจะลงแข่งขันในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก 2023 รอบเพย์ออฟนะฮะ เพื่อลุ้นตั๋วไปในรายการฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกต่อไปนะครับ โดยผลการจับสลากนะฮะจากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าเนี่ยก็ได้มีการจับสลากออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับ โดยผลจับสลากไทยเราเนี่ยก็จะลงเล่นในสาย A นะครับ เป็นการแข่งขันในเกมรอบแรกนะครับ โดยฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยก็อยู่อันดับที่ 41 ของโลกนะครับ ก็มีโปรแกรมจะพบกับทีมชาติแคเมอรูนนะฮะอันดับ 53 ของโลกนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับไทยกับแคเมอรูนจะลงเล่นกันในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะฮะ 2566 นะครับ แข่งขันกันที่สนามไวกาโตสเตเดียมครับ ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ โดยหากคู่นี้นะครับ คู่สาวไทยกับแคเมอรูนเนี่ยผู้ชนะนะครับจะเข้าไปเล่นในรอบที่2นะครับ โดยจะเข้าไปเจอกับทางโปรตุเกสนะครับ ทีมแกร่งจากทวีปยุโรปอีกทีมหนึ่งนะครับ อันดับที่ 23 ของโลกนะฮะ ก็จะแข่งขันกันในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ที่สนามไวกาโตสเตเดียมนะครับ ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ก็มาให้กำลังใจนักเตะฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกันนะครับ เพื่อลุ้นตั๋วในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกอีกสมัยหนึ่งนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้นะฮะฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยของเราก็เคยผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายนะครับ ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกมาแล้ว 2 ครั้งด้วยกันนะครับ ก็คือในปี 2015 แล้วก็ปี 2019 นะครับ ส่วนโปรแกรม Play-off คู่อื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ก็มีเซเนกัลพบเฮตินะครับ ผู้ชนะก็จะผ่านเข้าชิงตั๋วกับทางชิลีต่อไปนะครับ ส่วนคู่อื่นๆนะครับ ไต้หวันพบปารากวัย ปาปัวนิวกินีครับพบปานามานะครับ ซึ่งผู้ชนะของแต่ละคู่เนี่ยจะผ่านเข้ารอบไปเจอกันนะครับ เพื่อชิงตั๋วฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกต่อไปนะครับ ก็มาติดตามกันว่าฟุตบอลหญิงไทยของเรานะครับ ภายใต้การคุมทีมของโค้ชมิโยะนะฮะกุนซือฟุตบอลหญิงชาวญี่ปุ่นนะครับ จะสร้างผลงานได้ร้อนแรงมากเพียงใดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก 2 ด่านสำคัญนะครับ ที่สาวไทยเราต้องรวมพลังฮึดสู้นะครับ เพื่อโอกาสไปเล่นในรายการฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้ทีมชาติไทยของเราประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้เพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะฮะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ